คราวหน้าพ่อมานะ ตอนนี้ควรไม่ควรแล้วแต่โปรดยกตอดง่าย แต่ยามลูกมีสบาย มีพี่ใจได้รักษา ได้โปรดนะคะคุณพ่อ สงสารพี่บุญนำก็ล่ะ เอาเข้าไปเลย ไม่ต้องวิตกกังวลไปยกมือไหว้พ่อตาพ่อตาไหนอะ ตามันโดดว่าพ่อตาไหนลิ้วกับบ้องเลย แสดงว่าไม่ใจพ่อผัวแม่ มึงกระโดดอีกครั้งเดียวผัวแม่ พ่อตาพ่อตาเนี่ย ก็ฉันยกน้องทานตะวันให้กับไอ้บุญนำมาแล้ว กูยังไม่รู้เรื่องเลย ถ้ามันว่าไม่รู้เรื่องเลยผัวแม่มันหลักหยอดมั่งแต่มึงกันนี่ เข้าไปเลยน้องเข้าไปเลยเข้าไปเลยดูตาพ่อดิเข้าไปเลย วังว่าจารีมาลามันแก่นใจมา มันซ่อนปักแล้วสวงออกแซ่โตกูตอกเลย เสียสีเสียสักเลยอะผู้ปกป้องเราอย่างใจนี่ทำไมเอามนุษย์มึงมาจุดกันบูชา ให้น้องสาวมึงมีจูอยู่กับมนุษย์กูแก่นเสียเสียสุดไอ้นักหนา ว่าปลางจับกระบองของมาราก้าวมาเลยบิดาแต่พวกแม่ตายแน่นอน ข่าวนี้ ถ้ามันไม่นั่งพวกแม่นั่งลง แต่ก้าวเกียร์กุดมันแมคโครแล้วนี่ของกู เปียกเก่งจริงมึงเชื่อกู มึงเชื่อกูแต่มันอยู่ที่สติปัญญาสามารถนี่ เข้าไปเลยน้อง เอาตกลงกูยินดีจะยกอิทานตะวันให้ไอ้หนุ่มนั้น แต่แน่นอนที่สุดมึงให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีกูมั่งดิเว้ยไอ้เพลิงการนี่กูเป็นพ่อมึง พูดกันอย่างนี้ก็พอรู้เรื่องเอาอะไรศักดิ์ศรีอะไร กูต้องขอสินสอดทองมัน ว่าไงน้อง สิ่งที่มีผมให้พ่อ ผมยินดีจะรับน้องทานตะวันไปเป็นองค์ราชินีในนครสองแคว พ่อจะเอาสินสอดทองมันผมยินดียกให้ อย่างนี้สิเดี๋ยวยักษ์อื่นมันไม่ได้นินทาเดี๋ยวพวกอื่นมันว่าไอ้ยักษ์เพลิงกันนี่ขี้ขลาด ยกลูกสาวให้มนุษย์โดยไม่มีสินสอดทองมัน มึงให้กูแน่ให้แน่ อย่างนี้ไอ้พ่อกูได้มีเกียรติมั้ง พ่อจะเอาอะไรอะพ่อขอก็ได้ ขอกินมนุษย์คน ขอให้กูกินมนุษย์หนึ่งคนเอาไปเลยอีทานตะวัน กูก็ได้บอกกับชาวยักษ์ว่ากูยกลูกสาวให้จริงแต่กูกินมนุษย์หนึ่งคน โอ้ เขาขอกินมนุษย์นะ เองก็ต้องยกให้ดิ มนุษย์เองตั้งสองคนกินแค่คนเดียว เปียกพูดแก้ว มันไม่มีทางเลือกนะไม่รู้ด้นเดเจียป้านหน้าบ้านกูไหม แต่ฉันจะไม่บังคับ หมายถึงว่าพ่อยักษ์จะกินคนไหน ให้เลือกเอาเอง นะสงสารกับชาวมนุษย์ เป็นการเราพลีชีวิตเพื่อเพื่อนมนุษย์ พออาจารย์ ชาจึงจะคิดพออาจารย์เอ้ยอย่ากินกูและตังนุ่มโกรักสาวเขาหน่วยนู้ไม่แก่ที่ฮั่น เดี๋ยวมึงอีแก่กี่หน่วยจุละ โอ้หน่วยนู้ก็ปรินอยู่เลยอะนะ ไม่รู้จะกี่เข้าเลย พ่อจะกินคนไหนอะพ่อ พันนี้ตา เพื่อความไม่เป็นปัญหากับผู้ขี้กล้าขี้กลัว เรารู้นี่ที่อยากพูดว่าที่กินมนุษย์สักคนเพราะมึงเกลียดกู ที่กูสอนให้ลูกมึงว่าผัวแม่ไม่ใช่พ่อมึงรู้เหรอมึงกินกู คุยไงไอ้อยากแลทักที จริง กูตายเองไอ้ปูนแก้วมึงอยากกินมาเลยมันจึงอยากไม่กินกันสักทีนักคอ แต่มันแรงกูใจฮอตอยู่เรื่อยบ่เนี่ย กูยอมตายแต่นี่กูทำเพื่อลูกมึงไง อยากเรื่องการได้ไปเมืองมนุษย์น้องทานตะวันได้ไปอยู่เป็นราชินีเมืองมนุษย์ แต่มึงคิดให้ดีนะ มึงคิดให้ดีนะมึงคอนงอตอนลูกว่านเนี่ยมึงตาย ลูกมึงตีลั่งมนุษย์เอาตายแต่ถ้ากูอยู่นะ ลูกมึงรอด มึงคิดให้ดีนั้นพ่อไม่ควรจะกินในตัวนี้นะกินในตัวหลังดีกว่าอ๋อน้องเปียกมึงอยากต้องโหลกันละ เอาเถอะกูไม่ได้กินหรอกมึงชื่อเปียกเหรอกูไม่เคยเห็นเลยคนอย่างเนี้ยกูคนมาขอเห็นตัวไม่เห็นแต่ขี้แพ้ มึงบุญเท่าไรแล้วได้เห็นตัวเปียก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันกูถือว่ามึงเป็นผู้ฉลาด คุณจะยกของพิเศษให้มึงสักอย่างเฮ้ย ยาอายุวัฒนะ มึงจะได้อยู่รับใช้ลูกสาวกูลูกเขยกูไปชั่วชีวิตยาเม็ดนี้กินเข้าไปแล้วอายุยืนหมื่นปี หายเจ็บหายป่วยอยู่สุขสมบูรณ์กูจะยกให้มึงเอาสิเข้าไปกินเลยยาอายุวัฒนะห้วยมึง ว่าเอาไหมทำไมอายุยืนหมื่นปีอย่าอยู่เลย อย่างนี้ก็ถั่วจับแล้วอยู่กับเรา อยู่เหมือนเพื่อนอย่าอยู่หมื่นปีไอ้ปีดังเฟียเฟี้ยวจ้ะ กูยกให้มึงบอกว่าอยากว่ากูยกให้ใจแบบเปิดกูยืนให้ดีไว้ อยากขับอะไร จิตติยาอายุวัฒนะ น้องเปียกให้ผม เนี่ยพี่บุญแก้วโชคดีนะ ผมก็กินยานั้นกับ กูไม่มีกูพูดเล่นกูดูว่ามันฉลาดจริงไม่มีนะกูไม่รู้กูกินจะแล้วอ๋อจริงเหรอ เชื่อเถอะจริงไป อันวันก่อนดีแล้วไป ซื้อยาแกไอ้ที่ลาดบางดอน หม้อไอ้ไม่ใช่แรงทุกแล้วนี่ยังซื้อขวด30ซื้อมาได้กินไม่มาดูที่กินปลื้อหม้อไอ้พูดไม่ถูกเลย มันมีมันให้รู้มันแดกเลยนะนั่นเลย คนเราเนี่ยมึงเชื่อกูแต่มันต้องแล ไปซื้อยาป้อมดอกหม้อไม้เส้นเดียวหลานวิ่งวิ่ง คุณต้องโยยมึงซ่อนนานเลยเบียก ผมลาก่อนนะพ่อนะ จะนำน้องทานตะวันไปตามที่หมายโชคดีทานตะวันพ่อขาไม่ใช่หนูจะทิ้งตระกูลยุนญาติอะไรทั้งสิ้น หนูจะไปอยู่กับพี่บุญนาม จะไปอยู่เมืองมนุษย์แต่ลูกไม่ลืมพ่อแล้วค่ะ ดี กูก็จะไม่ลืมพวกเอ็งเหมือนกันละนั้นพ่อต้องปฏิบัติธรรมะที่พ่อต้องถือธรรมะนะธรรมะเป็นยังไง ใช่ให้พ่อปฏิญาณตนซะหน่อยไม่ใช่กูไม่เชื่อแต่พ่อมันไม่แน่เดี๋ยวยักษ์เงินมายุยง เปียกมานำพ่อมารปฏิญาณตนหน่อย ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่เชื่อกันนะแต่ว่าทำหนังสือไว้ต้องตามตัว อะไร ว่าท่านนะ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าขอปฏิญาณตนว่าถ้าส้มถ้าส้มถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้า คิดคดกบฏเมื่อไรคิดคดนั้นบทชิบรอไปคอนใจแล้วล้าวันฮะ มึงอย่าแซงเลย กูเข้าใจว่ากูไม่ทรยศทรยศเมื่อไรกูเป็นผัวแม่มานั้น เรียบร้อย พอเราก้าวมากราบลานี่พอมาลา ต่อไม้ว่าปานางน้องใจละขึ้นไปกราบบาทราชัน กลับมาที่ดินแดนนครเทพประธาน ปัญหามันบานปลายแล้วครับพี่น้อง นับตั้งแต่กาหลงได้มาอยู่ดูแลองค์ชาย องค์ชายหายป่วยต้องแต่งงานไม่หายป่วยก็ต้องบ้ากันตลอดชีวิต องครักษ์หนุยองครักษ์เท่งผู้ต้นเหตุของแผนการ เขาจะช่วยกันได้หรือไม่ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจครับ ตอนนี้พอเราคิดถึงองค์ใจ เราหน้าแต่งนายสงสาร มาคิดถึงองค์ใจแล้วไงสงสารเราต้องการให้ป่วย แต่เงินนี่ช่วยได้แบบไหน นับแต่กาลงตรงเข้ามา ช่วยรักษาอยู่วังในงามกาไตก้าวกว้าว ทุกเจ้าเย็น ทำเพื่อเต่ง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  นี่แหละแผนการของเต่งไอ้วิกลจริต ไอ้เราไม่คิดแล้วว่ากาลงมีหมากเฝ้าอยู่แบบนี้ องค์ชายไม่เอาก็ดีแล้วกาลงนั้น มึงเคยเห็นอ่ะ เฮ้เวลาพูดเนี่ยวันเนี้ยอย่าเข้ามานะ เมียก็มาจูบแล้วเมียก็มาอยู่แล้ว เพราะนั้นเราก้าวไปเห็นหน้าเรา เคยกาลงอุ้ยตายตายไก่ปล่อยหัวจนเข้าวังโอ้ ว่ามึง อันนี้องค์ชายพอเห็นนั้นแกมองเราด้วยตาที่ข้อความช่วยเหลือ คิดแล้ว นี่กาลงจังหวะขึ้นไปนอนด้วยหลังตีพอองค์ชายแกล้งทำอีกคนจริตมันก็เข้าไปจิตเจือเหนือก้อย เปลืออ๋อพอได้เสียก็มันตื้อว่าเป็นพวกเมียกันแล้วมันนี่เอาประเทศแล้ว ถึงองค์ชายแกไม่โบนี่แต่ปันนั้นหลังตีมันไม่เบรกมันคันมันบาตอนบนตอนหลังมันไม่บานั่น เปลือเราเคยแล้วกูนั้นกูบา อย่าเล่าเรื่องนี้ คราวนี้เวลาคนมารักษาแต่เงยใหญ่เข้าไป องค์ชายจะตีหม้อตุบหม้อเราปล่อยบาป แล้วก็ตีซอยร่ำกาเลยเราแกไม่บาหม้อไปตำนำบนมั่งหม้อไปตำเรียกเพจมั่งว่าตู้ก้องมั่งแล้วคนทำบานี่ กูตีแล้ววันกูทำบาเปลือ เมียแล้วก็นึกว่าบาจริง แต่ถ้าเราไม่ให้หม้อเข้า ถ้าหม้อพอแจ้งเรียนรับสั่งว่านายเทกทำไมไม่ยอมให้หมอไปรักษาลูกเราทำไมแม่เข้า เดี๋ยวครับทูลเพื่อเขาคงใจไม่ได้บ้านี่ครับไม่ได้บ้ารู้ได้ไงไม่บ้า อ๋อไม่ได้แล้ว ที่บอกว่าเราวางแผนมันซื้อเบอร์ทุกเจ้ามือเบอร์ไม่จ่ายตังค์พาไปเช็คไปแจ้งความกู6 เดือนเหมือน เปลือบอกมวดอย่างนี้มวดผมซื้อตุกแล้วก็ไม่จ่ายให้ถึงมวดว่าเปลือมวดว่าไปนอนรอในนั้นแล้ว6 เดือนเนอะ เพื่อเขาให้ ก็แล้วทุกครั้งเองแล้วเลย นู่คนมาแล้วเราดูนี่ หม้อเราอย่าให้ข้าวถึงก็เปลือกเอ็นดู หม้อจุกตบจุกตี เราสองโยธา นั่งสนทนาอยู่หน้าวังเดียวรอยจัง อดสาริยานิสิตาฤาษี ขณะนั้นได้มาถึงสิงห์บุรี เอ่ยวาจีและสอบถามความเข้าใจ จะมารักษาองค์ใจ อผู้มีสบายในวังหลวง เหล่านี้ความเป็นห่วงมาสอบถาม เราพี่นาความสงสัย สวัสดีครับ ผมเป็นหมอชื่อหมอสาครับ จะมารักษาองค์ชายเพื่อรับรางวัล เดี๋ยวเจงเพิ่งจบในหมอนี่อย่างเด็กเกิน นะครับ ชื่อไรครับหมอสาชื่อก็เป็นล่างแล้ว เป็นล่างเปลือหมอซามาซ้อเลย หงายก้าวไปถึง นายดูแกตอนเดียวใจจะตีจะทุบแกกันนี่มันน่าเกลียด นายดูแก คิดว่าตึงแบบลุยโกงปังจังตรงนกตรงใจไรอย่างนู้น ไอ้ไรยุ่มเปียวจี้ไอ้ไร น้องก็เป็นหมอค่ะอาจารย์ละค่ะ หมอไรเรานี่น้องชื่อหมอจาระบีค่ะ หมอจาระบีค่ะ แต่งตัวจะวิบจะวิบจังหวะ เจ้าโจหมอนี่หนุ่ยก็ปะ พวกเราเป็นหมอทั้งนั้นล่ะ ใช่ นี่หมอคนลังนี่ ข้ายาวันพี่เหรอ แล้วมึงรู้เปลือหมอป้อมเลย หมอแต่ว่าป้อมข้ายาวันพี่ มิใจกันน้องเป็นหมอบีบหมอนวดไอ้ไรวะหมอบีบหมอนวดค่ะอ๋อหมอบีบหมอนวดเส้นนวดไส้ไม่ได้นวดได้ทุกโรค โรคอ้วนนวดให้ผอมโรคผอมนวดให้พีโรคดีนวดให้บ้าโอ้ คนจนนวดให้รวยคนสวยนวดให้โบลป่ะ นายเพได้บีบให้ยิ้มก็ได้ป่ะ